ต้นเดียว
เรื่องการตลาดเป็นจั่งใดหนุ่มช่วงนี้
โอ้คนต้องการหลายขนาดเลย
ใหญ่บ่ทัน
พ่อค้าแม่ค้านี่โทรมาขนาดบ่
ลงอย่างเดียว
มันต้องคำนึงถึงลำต้นมันนำ
อืม
เฮาต้องเฮาต้องเลี้ยงทุกส่วนนะบ่แม่นว่าเฮาต้องการหมากอย่างเดียวแต่ก่อนบ้านเฮา
อย่างเดียวครับ
ถ้าเรื่องปลูกมักซิดาเนี่ย บ่ต้องไปกังวลในหยังหลายนะครับคันสิปลูก เรื่องไม้ผล
อืม
เรื่องที่มันเอ่อกินได้ทุกทุกรุ่นทุกแหล่งนี่
ครับ
แนะนำให้ปลูกมักซิดามันสิง่าย
อืม
มันง่ายสุดแล้วปลูกมักซิดา
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรวิถีใหม่สร้างรายได้ครับหนุ่มโพไซหัวใจเกษตรสัญจรมาพอกันคือเก่าคือเก่าครับ
โอ้ยใส่หมวกได้ไหม
พาพี่น้องมาเบิง
เออเดี๋ยวอันนี้ไปถาเปิดหัวไปถา
เกษตร ผสม ผสานนะครับ
ใส่หมวกกัน
เกษตรสร้างรายได้เพื่อเศรษฐกิจรายได้งามข้ามปีข้ามเดือนและรายได้รายวัน นะครับ พาพี่น้องมาเบิงสวนบักซิดาครับ ไปเยี่ยมไปชมกับเจ้าของสวนกันครับพี่น้องครับตอนนี้ สร้างรายได้อย่างงดงามข้ามปีเชิญครับ โชคสวนฟาร์มผู้จัดการสวนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้เฮ็ดหยังน้อครับวันนี้
โอ้ย มะค่ำ มันล่มเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
แม่นมันกำลังหน่วยใหญ่มันสิงาหัก
โอ้ มาปลูกบักซิดาหน้าฝนพันธุ์ไหนครับหนุ่ม
พันกิมจูครับกิมจูคือเก่าละ
กิมจูคือเก่า สุดยอดเลยสุดยอดเลย นะพาพี่น้องชมจักหน่อยแดดกำลังออก
ที่มาทายตอนนั้นละ
แดดกำลังออกพอดี โอ้รู้สึกว่าเขียว กว่าเก่าเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นมัน ตอนนี้มันได้หนึ่งปีหกเดือนตอนนี้
หนึ่งปีหกเดือน
แม่นครับ
โอ้ครับครับ ตรงเนี้ย
รอบนี้ก็ เล่นไป สามพันอยู่ได้รอบนี้
โอ้
หอหอไปแล้วสามพันอยู่นี่
สามพันต้น
สามพันหน่วย
สามพันหน่วย โอ้
ยังบ่ทันเบิดอยู่
สามพันหน่วยประมาณจักโลครับนมกันใหญ่
โห ประมาณจักโลติ
สองพันโลพอแล้วเนาะขึ้นไปเนาะ
กะสิได้ กะสิได้ตันกว่าๆนี่ละ
บู๊ย เดี๋ยวนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับนมบักซิดา
ห่วยช่วงนี้บ่แม่นมันช่วงนี้มันหายากช่วงนี้
ครับ
ช่วงหน้าฝนมันก็ อยู่ที่ประมาณ ลังหมองกับแปดสิบบาท
โอ้โอ้แสดงว่าบักซิดายามนี่เป็นเป็น ถือว่า บ่เป็นห่วงฤดูของการเก็บผลผลิตไปไหนเป็นบ่ครับ
บ่บ่แม่นบ่แม่นช่วงนี้
เอา
ช่วงนี้บ่มีช่วงนี้ช่วงนี้มันจะ มันจะหายากช่วงนี้
หายากเนาะ
แม่นมันจะหายาก
แสดงว่าราคาดีเด้นี่
ราคาดี
คันออกได้ช่วงนี้
แต่ว่าอเมริกาน้ำบาทเฮามันก็หกสิบบาทอยู่แล้ว
หกสิบบาทโอเค
แม่นแม่น
ครับ
แต่ว่าราคาสวนราคาเดิม
ครับ
ราคาหน้าสวนราคาเดิมสี่สิบบาทคือเก่า
โอ้
แต่ว่าก็จะออกเดือนเดือนหน้าไปต้นไปเริ่มเริ่มเก็บเดือนหน้าไปต้นไป
ครับหนุ่มช่วงปลายฝนต้นหนาวนิดๆนี่ดูแลยากบ่หนุ่ม ขั้นตอนการดูแลแนวไหน
ดู ดูแลกับเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องเรื่องเพี้ยเด้อ
เรื่องเพี้ยนบ่
แม่นแม่นแม่นนานี่
โอ้
นานี่ต้องต้องป้องกันเพี้ย
โอ้ช่วงนี้ต้องป้องกันเพลี้ยเนาะ
แม่นแม่นครับ
อืมเพลี้ยอยากลงแต่ว่าก็บ่บ่เป็นอุปสรรคหลายแม่นบ่ครับ
บก แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยมีปีนี้
อืม
เริ่มรอบรอบนี้บ่ค่อยมี
โอ้
นี่รอบที่ห้าได้เก็บนี่ฮอฮอรอบที่ห้า
อันนี้ฮอรอบที่ห้าแล้ว
แม่นแม่น
โอ้
เก็บมาแล้วนี่สี่รอบนี่รอบที่ห้า
ครับ รอบหนึงได้ เป็นตันบ่หนุ่ม
เก็บมาได้ทั้งเบิดสี่รอบก็ได้ได้สามตันกว่าอยู่
โอ้
ทั้งเบิดเขียนไว้นะ
สามตันกว่า
<laughs> แม่น
ปีหนึ่งนี่โดยเฉลี่ยนี่ประมาณจักรอบครับหนุ่ม
ปีหนึ่ง ทิมทิมคือสองรอบ
สองรอบเนาะ
สองรอบนี่คือมีแล้วเออ
โอ้
อาจจะมีรอบเก็บตกรอบที่สามแต่ว่าอาจจะบ่หลาย
เนาะๆเลยเนาะ
แม่นครับแต่ว่าสองรอบนี่มีแล้ว
ครับ อืม เบิ่งเนี่ย
มัน มันก็เริ่มใหญ่
ย้อนจักหน่อยทั้งเบิดจักต้นกันหนุ่ม
<laughs> อยู่นี่มันสามร้อย
ทั้งเบิด สามร้อยต้นเนาะ
แม่น
ปลูกอยู่แต่กี้เป็นที่หน้าหมองนี้เลยว่าไง
แต่แต่กี้เป็นที่หน้าแต่กี้
คือสิประหยัดน้ำหดเนาะช่วงนี้เนาะครับเนาะ
ประหยัดประหยัดน้ำประหยัดน้ำประหยัดน้ำอยู่
<laughs> เอ้ย
ดีอยู่
ยุยาเฮากำจัดวัชพืชแนวไหนครับหนุ่มช่วงนี้
ก็ตัดนี่ละตัดไปน้ำเนี่ยมันก็
อืม
ถ้าฝนตกมันมันมันเกิดไวฝนตก
โอ้ก็ธรรมดาเนาะ
แม่นแม่นมันคุ้มฟางบ่ได้เพราะว่ามัน
อืม
มันสิ มันสิอมความชื้นหลายอะนะ
ครับ
คุ้มฟางบ่ได้ช่วงนี้มันต้องเบิดฝนซะก่อน
โอ้ ครับ
แต่ตัดหญ้าออกยังคุ้มฟางไว้
โอ้ถ้าพี่น้องอยากได้ไปขยายพันธุ์หรือว่าอยากได้ผลผลิตนี่ คือถ้าไปปลูกเนี่ยแนะนำให้เป็นต้นพันธุ์แม่นบ่
แนะนำให้เป็น เป็นต้นตอนที่ที่เขาตอนแล้วมันยังเป็นไว
โอ้
ถ้าที่เขาที่สวนใดที่เขาพ่อจากเมล็ดนั่น มันสิเป็นสา
โอ้
แต่ว่าส่วนใหญ่บ่ค่อยพอดอก
อืมมีแต่ตอน
ส่วนใหญ่เขา ส่วนใหญ่เขาจะตอนเอา
โอ้มีแต่ตอนเอาส่วนมากเนาะ
เพราะว่ามันได้ผลผลิตเร็วกว่า
โอ้
อืมคันพอเมล็ดเนี่ยโอ้ยซ่าเป็นปีเป็นปีก็บ่ได้
ครับ อืม ครับ
เป็นปีก็บ่ได้กินหมาก
อืม
นี่ก็ซุ่มใหม่ก็มีซุ่มออกใหม่ก็มี
ตอน ครับ
ซุ่มห่อแล้วก็มีซุ่มใหญ่แน่แล้วก็มี
ครับ
คือห่อไปเรื่อยๆนะห่อไปเรื่อยๆหน่วยใดมันงามหน่วยใดมันใหญ่ก็ห่อไปเรื่อยหน่วยใดบ่งามก็ตัดออกตัดออก
โอ้ โอ้ นี่คือการดูแล
แม่น
พวก
พยายาม ไอ้กิ่งข้างล่างมันนี่เราต้องจัดการออกให้เบิดเลย
ว่า
เออ
โอ
ตะกี้มันหกแต่ได้ตะกี้
้
เราก็แต่งกิ่งก่อนนะแต่งกิ่งก่อนตัดออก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 
โอ้ ครับ
ให้เหลือแต่ข้างบนมัน
ให้เหลือแต่ข้างบน
เพราะว่าเขาหนาฝนแล้วมันสิ หมดหมดสิมา
โอ้
พวกมดพวกกันเนี่ยมันสิมา
บ่โอ้ คือระวังเรื่องเชื้อราแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ช่วงช่วงโรคพืชมันสิเป็นเชื้อรา
โอ้ในเริ่มจอแล้วพันธุ์กิมจู ครับ โอ้นะสุดยอดอีหลีโอ้ ประทับใจจังได๋หนุ่มบอกให้พี่น้องฟังแหน่คือปลูกเป็นลำเป็นสัน นอกจากสวนนี่ยังมีชื่อสวนสาขาอีกเนาะ
<laughs> มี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 
ครับมีสวนลูกฟาร์มลูกคาย
มีสาขามัน มันบ่พอความต้องการของพี่น้องเฮา
ครับ
ช่วงนี้โอ้ยถามหลายขนาดเลยแล้วก็แล้วก็กิ่งพันธุ์ก็ตอนนำบ่ทันเขาเจ้าเอาเบิดแหละ
นกสีดา เออ ครับ
เขาเจ้าก็ไอ้คนแถวบ้านนี่ก็อยากได้ไปปลูกอยู่
การขยายพันธุ์
แม่น
โอ้
ตอนแรกก็ทดสอบคนแถวบ้านเอาไปปลูก
อืม
ทดสอบลองเบิ่งตอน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 ให้เพิ่นลองเบิ่ง
ครับ อืม
ปรากฏว่าโอ้โหออกดอกขนาดเลย
โอ
อ้อกดอกเป็นลำเป็นสันเลยครับว่าโอ้ย
บอกเทคนิคพี่น้องเนี่ย เฮ็ดจั่งใดคือได้เป็นดอกเป็นขึ้นอยู่กับสิ่งใดครับในการ
มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮา
ปลูกเฮานี่การดูแล
แม่นแม่นเฮาต้องเฮาต้องให้มันสม่ำเสมอกับมัน
อืม
อย่าให้ขาดเด็ดขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็อย่าขาดเรื่องน้ำเรื่องอาหารก็อย่าขาด
อืม อืม
คันบ่ขาดนะบ่ บ่มีตาย
เพิ่นมักดินแนวใด
ดินดินล้วนปนทรายดี
โอ้
เพราะว่ามันระบายน้ำได้ดี ถ้าดินเหนียวนี่มัน ต้องต้องการน้ำเยอะจังหน่อยเพราะว่ามัน ถ้ามันแห้งแล้วมันสิแข็งมันสิหัก
โอ้
มันสิหักเดินบ่ได้นะถ้าดินเหนียว
โอ้คันนี้เหนียว
แม่น
ครับ
ก็คือทดสอบให้เบิ่งอยู่ <coughs> อยู่สวนพุ่นจะเป็นดินเหนียว
อืม
มองมองที่ถมไว้น่ะที่โคนน่ะ
คือบ่
ฮะ
ได้การแม่นบ่
ก็ได้การอยู่แต่ว่ามันต้องมันต้องเฮาดูดูต้องรดน้ำนิดนึง
หากบ่ซ้ำ โอ้
เพราะว่าดินเหนียวมันถ้ามันแห้งแล้วมันสิแข็งแล้วมันสิหักมันสิหักเดินบ่ได้
ครับ
กันหักเดินบ่ได้ยอดก็บ่แตก
<coughs> โอ้
และก็บ่แตกดอก
แล้วก็บ่แตกดอกนำ
แม่นแม่น
เรื่องการบำรุงเอ่อ ปุ๋ยอาหารเพิ่นเนี่ยเฮาให้ลักษณะใดครับ
ปุ๋ยต้องให้ทุกเดือน ให้ทุกเดือน ต้องห้ามขาดเด็ดขาดให้ทุกเดือนสูตรสิบห้า
สูตรใด สูตรใดน้อง
สิบห้า สิบห้า
สูตรเสมอเนาะ
สูตรสิบหกก็ได้สิบหกสิบหก
โอ้
สิบหกก็ได้
สิบหก สิบหก สิบหกก็ได้
แม่นแม่น
ให้ทุกเดือนแม่นบ่
แม่น
ลักษณะการให้วิธีการให้แนวใดครับหนุ่ม
ให้ตามทรงพุ่มของเขา
ส่งผมใบฮอดไสให้ฮอดหัน
แม่นเพราะว่าใบหอดใสหากมันสิเดือนนอนหัน
ครับ
เฮาให้หาก
อืม
คันให้คันให้ปุ๋ยบ่ถูกนี่ แม่นสิให้เต็มเงา
โอ้
มันก็บ่กินเพราะว่าหากมันออกมาฮอดพีแล้ว
โอ้ โอ้
ถ้าเฮา แม่นไปกองโจโลไว้เงามันก็บ่กิน
ครับ
มันก็เปลืองเปลืองทรัพยากรเฮาซื่อเปลืองปุ๋ยเฮาซื่อ
อืม ครับให้ทุกเดือนเนาะว่าง่ายเนาะ
แม่นเป็นหยังคือให้
โอ้
เคมีนำเพราะว่าเฮาดินเฮามันบ่ฮู้ว่ามันมีกรดมีด่างส่ำใดนะมีสารอาหารส่ำใด
อืม ครับ
เฮาก็เลยให้อะให้ให้ตัวอาหารหลักมันก่อน
อืม
ก็คือให้มันครบเบิดสามแร่ธาตุ
จำเลยธาตุ
แม่น
เอ็น พี เค
แม่น เอ็น พี เค
ให้ครบเลยว่าไง
ถ้าเฮามีทุนจักหน่อยเฮาก็อาจจะ เพิ่มเอ่อ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนำช่วงช่วงเฮาห่อแล้ว เพิ่มเพิ่มรสชาติให้มัน
อืม เพิ่มรสชาติ
แม่น
โอ้เพิ่มรสชาติเพิ่มความหวานความกรอบเป็นบ่
เพิ่มรสชาติให้มัน ให้มันเพิ่มสีสันและก็รสชาติให้มัน
ระยะใดจังสิให้เพิ่นช่วงนั้น
ก่อนเก็บเกี่ยว สองสัปดาห์
ก่อนเก็บเกี่ยวสองสัปดาห์
แม่น
ให้เลย
ให้เลย
โอ้
คันมีทุนนะ
ครับ
พูดถึงว่าคันมีทุนครับบ่คันบ่คันบ่มีทุนเฮาก็ให้แค่นี้ก็ได้
อื
ให้แค่นี้ก็ได้อยู่
มครับ
แต่ว่า
อืม
มันก็สิเพิ่มเพิ่มรสชาติขึ้นมานะ
เพิ่มรสชาติขึ้นมาสีสันเนาะ
แม่น เฮ็ดให้สวนเฮาหวานกว่าหมู่นะ
โอ้ โอ้ สุดยอดครับปุ๋ยสั่งตัด เอาตามสูตรอ่าสูตรแห่งความสำเร็จ
แต่ว่าหญ้าพวกนี้บ่เป็นอุปสรรคดอก เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว
ครับ
อืม
เอานมดนปานใดจังสิเก็บผลผลิตได้นี่
อีกประมาณ สองอาทิตย์สองสัปดาห์นี่เริ่มเก็บแล้ว
โอ้ครึ่งเดือนเนาะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ
แล้วก็เริ่มเก็บหญ้าไปถึงทุนละเดือนพฤศจิกาเลย
ครับ ฮอดพฤศจิกา
กันยาตุลาพฤศจิกา
ส่งข่าวในเด้อ
จังเบิด
ครับผม
ได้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 
หรือถ้าจองไว้ตอนนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ อยากได้กิ่งพันธุ์มีจำหน่ายให้พี่น้องบ่ครับหนุ่ม
ก็พ่อมีอยู่เพราะว่ามัน <laughs> ไม่เห็นน้ำมันทัน
โอ้ตอนเองบ่ครับนี่
ตอนเองตอนเอง
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ โอ้ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ปีละสองสามเทื่อ
แม่นครับ
ครับต่อเนื่อง สิเรียกเลยว่าเป็นรายได้รายรายเดือนอะไรก็ว่าได้เนาะ
มันบ่แม่นรายเดือนดอกแต่ว่ารอบนึงน่ะมันเป็นเงินก้อน
โอ้
เก็บแบบแบบเฮาเฮ็ดเป็นรอบนะ
มัน มันเป็นเงินก่อน
แม่นเป็นเป็นรอบเลย
อืมสุดยอดอีหลีครับ
ตอนแรกว่าจะบ่ห่อหลายดอกมันคือคือออกหลาย
คนน่ะ โอ้
<laughs> มันได้มันต้นเริ่มใหญ่มันเลยมันเลยออกหลายแต่ทีนี้ก็ตัดทิ่มบ่หน่อยนี่นี่
ครับ
ตัดทิ่มสามคู่
ตัดทีมนะ
แม่น
ตัดทีมนี่หมายถึงตัดกิ่งตัดงาบ่ครับ
บ่ตัดหน่วยมันทิ่ม
ตัดหน่วยมาทิ่ม
มันมันดกเกิน
โอ้มันดกเกิน
แม่น
เอางาหนึ่งเนี่ยเอาไว้เท่าใดหนุ่มเบิ่งเฮาเบิ่งงามันนั่นบ่
งานหนึ่งกิ่งหนึ่งสิเอาไว้หน่วยเดียว
กิ่งหนึ่งนี่
แม่นสิกิ่งละหน่วยกิ่งละหน่วยแต่ว่ามันสิแตกแตกหลายงานนะมันเลยเป็นหลายหน่วย
โอ้ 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 เอาก็เลยแบบ ต้องย้อนเอาเนาะว่าง่าย
เออแม่นสั
ครับ
สนามมันสิอาหารมันสิบ่เพียงพอมัน
อืมลักษณะการห่อนี่เฮาเฮาห่อจังไดหนุ่ม เฮาใบเอากระดาษหยัง
เฮ็ดเอ่อเฮ็ดสำเร็จรูปเพราะว่าเฮาแรงงานบ่มี
ครับครับ
เฮาเฮาเฮ็ดอันเนี้ยห่อก่อนนี่
อืม
อืมบัดเทื่อเฮาก็มา มาซุบใส่เลยซุบใส่เลยก็หนีบเลย
โอ้สเตปเปิลกลับกลับกลับเลย
แม่น แม่นแต่ว่าแต่ว่าเฮาป้องกันแมลงให้มันได้นะ
เป็นกระดาษเขามันไกลอยู่ครับ
บ่มันเป็นกระดาษอีหยังล่ะบ่ฮู้คือกัน
อืมโอ้เป็นกระดาษที่สำเร็จ
กระดาษที่สั่งมานี่ล่ะ
โอ้สำเร็จรูปเนาะ โอ
เออ มัน้มีสองรุ่นสั่งมา
ครับ อืมโอ้
ก็ว่าบ่ห่อหลายดอกก็
ต้นหนึ่ง
สมมุติต้นนี้เนี่ย
อ่า
อย่างน้อยก็มีเลยล่ะห้าโลอย่างน้อย
ต้นเดียวนี่
แม่น
โอ้ ลำต้นเริ่มเริ่มใหญ่แล้วเนาะหนุ่มเนาะ
แม่นแม่นเริ่ม
อืม
ลำต้นเริ่มใหญ่
เริ่มเริ่มใหญ่แล้ว ตรงเนี้ย
จริงๆเข้าจริงๆทดลองจริงๆบ่ควรเอาไว้สามกิ่งจังซี่ดอกเพราะว่ามันนานใหญ่
อืม อืมครับ
มันบ่ตอนนั้นมันเฮ็ดนำบ่ทันมันบ่ฮู้
อืม
จริงๆมันต้องเอาไว้ต้นเดียวๆต้นเดียวๆมันจังสิใหญ่แม่น
บอก ครับ
ต้นเดียวๆมันต้นใหญ่ไว
อืม
ต้นเดียวๆ
เรื่องการตลาดเป็นจั่งใดหนุ่มช่วงนี้
โอ้คนต้องการหลายขนาดเลย
ใหญ่บ่ทัน
พ่อค้าแม่ค้านี่โทรมาขนาดเลย
ใหญ่บ่ทันเนาะ
บอกว่า บ่ได้กินมักซิดาบ่ได้กินมักซิดาอยู่อยากกินอยากกินอยู่ผู้ใดก็ได้
<laughs> เออ
ใจมันก็อยากให้มันใหญ่อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็
นะครับ ครับ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลานิดนึงนะ
ครับหนุ่มวางแผนจั่งใดเกี่ยวกับการ สร้างคลังแหล่งอาหารพืชเศรษฐกิจให้ออกสู่ตลาดแบบ เอ่อทันความต้องการครับหนุ่มต่อไปเอา
มันต้อง อาจจะต้องเอ่อต้องเพิ่มแรงงานขึ้นมาอีกพอ
อืม
หนึ่งเพิ่มเพิ่มแรงงาน สอง เราก็ต้อง เอ่อ หาทาง เฮ็ดโลกออนไลน์นำ
อืม
พวกนี้ต้องอย่าขาด
ครับ
เพราะว่ามัน ถ้าเฮาคนรู้จักเฮาหลาย
อืม
เอ่อปัจจัยการส่งออกนี่ก็ง่ายบ่เทื่อนี้
เออ
มันก็เข้ามาได้หลายทาง
การตลาดเนาะ
แม่นบ่เทื่อนี้
อืม
รายได้เฮาก็เข้ามาเร็ว
อืม
อืม แล้วก็เฮาสามารถที่ ดูแลต้นมันได้ทันท่วงที
อืม
เพิ่นๆปีหนึ่งอาจจะได้สามรอบสี่รอบก็ได้
ปีหนึ่ง
แม่นถ้าเฮาดูแลมันทัน
โอ้ โอ้
เพราะว่าพวกนี้แห้งไห้แห้งแตกพวกนี้
ครับลักษณะเด่นของพันธุ์กิมจูนี่แนวใดหนุ่ม
มันจะ หวานกรอบแล้วก็เม็ดหน่อย
เม็ดน้อย
แม่น
โอ้
เม็ดหน่อยบ่คือมักซิดาบ้านๆเฮาเด้มักซิดาบ้านๆเฮามันจะเม็ดหลาย
โอ้ โอ้ ครับ อืมก็เลยตัดสินใจปลูกกิมจูแบบเป็นล่ำเป็นสันเลย
ก็เริ่มต้นนะเริ่มต้นเริ่มต้นอาจ
ครับ อืมขนาดเริ่มต้นได้นี่สามร้อยต้นน่ะนี่
สามร้อยต้นก็บ่ได้เบิดทุกต้นดอกครับ <laughs> บ่ได้เบิดนี่คือจังซี่แต่มันก็บ่ได้นี่
อ๋อ มันก็เป็นบางส่วนส่วนหน่อยเนาะหนุ่มเนาะ
แม่นบางเทื่อก็มีมดมีแมงมาเจาะมันก็ลำต้นมันก็ขาดหักออกไป
อื
อืม
มครับ
มันก็บ่สมบูรณ์ก็มันสิเริ่มออกใหม่บางเทื่อมันสิเริ่มแตกใหม่มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อืม
นะ
ครับ การปลูกบักซิดาให้ได้ผลนี่บ่แม่นว่าเราสิเอาดกอย่างเดียว
บ่ มันต้องคำนึงถึงลำต้นมันนำ
อืม
เฮาต้องเฮาต้องเลี้ยงทุกส่วนนะบ่แม่นว่าเฮาต้องการหมากอย่างเดียว
โอ้
คันต้องการหมากอย่างเดียวมันคือระยะสั้นคือได้อาจจะได้ครั้งเดียวสองครั้งอาจจะ ต้นอาจจะแค่แกน
ถนอมกิ่งงาเพิ่นนำ
แล้วกัน แล้วก็ต่อไปอาจจะบ่ได้เลย
โอ
แม่น
้ ห่วยเห็นดกๆนี่บ่แม่นโลภมากนี่เอาไว้เบิดนี่บ่ได้การเนาะ
โอ้ย
งากอง
ตัดถิ่มเขาจะว่าคือตัดถิ่มหลายแท้นะพี่น้องมันว่าเห็น
อืม
บ่ตัดถิ่มหลายจังได
ครับ
เดี๋ยวงามันสิรับน้ำหนักบ่ได้เดี๋ยว
ต้นหนึ่งเอาไว้จักปีดีหนุ่ม
ฮะ
ต้นหนึ่งให้ผลผลิตได้ต้นปานใด
ห้าปี
ห้าปี
ห้าปีนี่คือตัดเลย
เอาไว้ใหญ่ๆลำ
มันมัน มันบ่แตกใหม่คือบักท่านเด้
บ่
แม่นบักท่านนี่ตัดต้นปุ๊บนี่
โอ้
ทันทีเลยบ่เกินสองเดือน
โอ้
แตกใหม่แตกกิ่งใหม่เลยบำรุงนี่คราวเดียว
ครับ อืม
ทุกปี บักท่านพุทรานี่คือต้องตัดต้นทุกปี
ต้องตัดต้นทุกปี
แม่นตัดต้นทุกปี
อันนี้ห้าปีเก็บผลผลิตคือคือตัดเลย
แม่นตัดเลย
ตัดตัดจำสำไหนหนุ่ม
ตัดออกเลยขุดออกเลยปลูกใหม่แม่นแม่น
ปลูกเลยบ่ปลูกไม่บ่ ห่วยเอาไว้ต้นๆแห่งต้นลำต้นใหญ่บ่ดี
เอาไว้โดนก็ได้อยู่ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าผล
บ่เป็น
ผลผลิตมันสิบ่ได้คือเก่า
บ่คือเก่า
แม่น
โอ้ แสดงว่าเฮาวางแผนในการขยายพันธุ์นี่เอาจากต้นพันธุ์เฮาได้บ่
เอาจากต้นพันธุ์เฮา
อืม
อืมเฮาตอนไว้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 
โอ้
เฮาจึงตัดออกแล้วเฮาจึงตัดต้นมัน
โอ
อืม้
ขยายอยู่นี่
เฮาก็เป็นการประหยัด
โอ้
ประหยัดประหยัดพื้นที่เฮา
แม่นครับ
ประหยัดเรื่องเรื่องต้นพันธุ์ของเฮานำ
ครับบ่ต้องไปซื้อพันธุ์ดีว่าไง
แม่นแม่น
ลงทุนครั้งเดียว ตอนตอนเราอยู่นี่แล้วเนาะ
ตอนตอนเราอยู่นี่เลย
เอาย่างต้นนี้ขยายพันธุ์นี่ซ้ำไหนพ่อตอนครับหนุ่ม
ซ้ำนิ้วมือ
อืม
กิ่งกิ่งซ้ำนิ้วมือ
ครับ
แต่ว่าให้เลือกกิ่งมันงามๆในกิ่งตั้ง
กิ่งตั้งมันบ่
เออ
โอ้
ต้นนี้มันบ่บ่งามต้นนี้
ครับเป็นหยังเฮาคือเอากิ่งตั้งหนุ่ม
เอา กิ่งตั้งมันสิ
ปลูกง่าย
มันสิเจริญเติบโตไวกว่า
โอ้
กิ่งพวกนี้
ครับ
เพราะว่ากิ่งนอนนี่มันสิแตกอย่างเดียวแตกทั้งข้างอย่างเดียวเลยแตกออกอย่างเดียวกิ่งตั้งนี่มันสิยาวไป
โอ้ โอ้ อืมอืมอืม
แต่เฮาตัดออกปลูกเทื่อนี้ มันสิเจริญเติบโตง่ายเพราะว่า ส่วนใหญ่พืชมันสิ หันหาแสงอาทิตย์นะมันสิมันสิตั้งขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ขึ้นนะอ่า
ครับ อืม
ถ้าพวกกิ่งนอนนี่บ่แนะนำ
ธรรมศาสตร์เนาะ
แม่นแม่น
ตอนเธอหนึ่งใส่เวลาจักจักจักมือเฮาจังสามารถจะตัดไปช่ำไปไปปลูกได้ครับ
ตอนเทื่อหนึ่งใช้เวลาหกสิบมื้อ
หกสิบวัน
สองเดือนแม่น
สองเดือนเนาะ
แม่น
อืม
สองเดือน
ครับ
จังตัดออกได้
อืม จังตัดออกได้
แต่ว่ามันก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนดอก
อืมช่วงนี้เฮาตอนไปแน่แล้วบ่ครับ
อืม ตัดออกเบิดแล้ว
ตัดออกเบิดแล้ว
แม่น
เหลือแต่ตอนใหม่
ตัดออกไปเหลือเหลือแต่ตอนไม้เก็บเก็บผลผลิตแล้วซะก่อน
โอ้
เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้นะเฮาต้องเฮ็ดทีละขั้นตอน
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าเฮาไปจำกัดการเจริญเติบโตวันช่วงช่วงเก็บผลผลิตเดี๋ยวหน่วยเดี๋ยวหน่วยมันสิบ่สมบูรณ์
โอ้ โอ้ อืมนี่คือเทคนิคเด้อหนุ่มเนาะ
เออ
ครับเอาเห็น
แต่ว่าส่วนใหญ่นั่นส่วนใหญ่เขาสิบ่ให้มีมีหน่วย
อืม
ตอนเฮาสิตอนบ่บ่ให้มีหน่วยนะ
บ่ให้มีหมากว่าไงเพราะเพราะหยังครับหนุ่ม
แม่นแม่น เพราะว่ามันสิบ่ได้ไปเลี้ยงหมากเด้
โอ้ อืมอืมอืม
เพราะว่าเฮาตอนปุ๊บนี่เฮาจำกัดนี่มันสิบ่มันสิบ่ได้เลี้ยงหมากเด้
อืม
คือ กิ่งใดที่มันบ่กิ่งใดที่มันบ่มีหมากเฮาจึงตอนได้
มันจังตอนใด
แม่นแม่นแม่น
อืมโอ้ สุดยอดอีหลีเลย
ถ้ากิ่งที่มีหมากแล้วมัน มันสิเลี้ยงหมากบ่ใหญ่
มันก็สิไปหาหากหาหยังมันเนาะ
แม่นแม่นคือเฮาจำกัดปุ๊บนี่
โอ้ อืม
คันปุ๊บนี่ นี่คือเฮานี่คือหน่วยคือกิ่งที่มันมันมีหมากสินี่
ครับ
คันเฮาไปตอนปุ๊บนี่ไว้นี่นี่ มันจะชะงักการส่งส่งอาหารมาหาหมาก
อืม โอ
มัน้สิเร่งรากออกมาก่อนแม่น
เร่งรากบ่นี่อืมโดยธรรมชาติเนาะ
โดยธรรมชาติของมัน
ครับ
เดี๋ยวมันสิ มันสิบ่ใหญ่บ่เทื่อนี่นะ
โอ้ทำเลดีแห้งแสงแดดกับพอดีเนาะหนุ่มเนาะ
<laughs>
เมืองแน่ครับพี่น้องครับ อืม
ก็ถือว่าบ่ทันหลายดอกเพราะว่ามันห้องก็ได้ปีกว่าๆเอง
มาแรง ครับหนุ่ม
ถ้าได้ สองปีขึ้นไป
อืม
มันจึงสิเริ่มหลาย
เริ่มหลายเนาะ
แม่นต้นอาจจะเป็น
อันนี้
เกือบร้อยหน่วยต้นหนึ่งแม่นแม่นต่อต้นหนึ่ง
ร้อยหน่วยต่อต้น อู้อันนี้อันนี้แค่ปีกว่าเท่านั้น
อันนี้แค่ปีกว่านะ
ครับ เอาถ้าพี่น้องจะได้ผลผลิตนี่คือช่วงนี้ออกสู่ตลาดอาจจะเป็นกิ่งตอนกิ่งหยังไปเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าผลผลิตแต่ต้องรอ
กิ่งตอนก็พอมีอยู่
ต้องรอไปก่อน
พอได้อยู่ แม่นแม่นครับแม่น
สำหรับหมาก ประมาณเดือนหนึ่งครึ่งเดือน
ประมาณครึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งแล้วก็เริ่มออกไปเรื่อยๆเลย
อืมอืม
จนถึงสิ้นปีพุ่นละ
โอเค
จนถึงสิ้นปี
เอานมฝากทั้งพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยสำหรับผู้ที่ตัดสินใจอยากปลูกบักซีดานี่
เกษตรกรบ้านเฮา
ครับ
ถ้าเรื่องปลูกมักซิดาเนี่ย บ่ต้องไปกังวลในหยังหลายนะครับคันสิปลูก เรื่องไม้ผล
อืม
เรื่องที่มันเอ่อกินได้ทุกทุกรุ่นทุกแหล่งนี่
ครับ
แนะนำให้ปลูกมักซิดามันสิง่าย
อืม
มันง่ายสุดเลยปลูกมักซิดา
โอ้
ได้ผลผลิตเร็วกว่าบักฮุ่ง
ครับ
ได้ผลผลิตเร็วกว่ามัน
<laughs>
แม่นบักซิดาได้ผลผลิตเร็วกว่าบักส้มบักเขียบ
เออ
ทุกอย่าง
ครับ
บักซิดาสิได้ผลผลิตเร็วกว่า
อืม
อืม มักท่านก็ได้ปีละเทื่อ
อืม
แล้วก็ซ่ากว่าพร้อม
ครับ
ตัวนี้ คนกินทุกรุ่นทุกวัย
ครับ
แล้วก็มีรายได้เร็ว
เป็นผลไม้ยอดฮิต
เป็นเป็นผลไม้ที่มัน
ทางเลือก
ทางเลือกยอดฮิตอันหนึ่ง
อืม อืม
แต่บ่แนะนำให้ปลูกหลายดอก
ครับ
ถ้าบ่มีแรงงาน
อืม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 
ให้ ถ้าบ่มี ทุนแรงงานนี่ อย่าปลูกหลาย
อืมจะเป็นปัญหาอุปสรรคตามมา
แม่นมันสิเสียมันมันสิเสียเวลาเฮาซื่อ
อืม
แล้วก็พยายามอย่าให้น้ำขังเท่านั้นล่ะ
อืม
บ่ให้น้ำขังคือบ่ตาย
ขาด ขาดน้ำบ่ได้แต่อย่าให้น้ำขัง
ขาดน้ำบ่ได้
ครับ
มัก มักชื้นแต่ว่าบ่มักแฉะนะ
โอ
มักมัก้ชื้นอยู่แต่ว่าบ่มักแฉะ
โอ้ เอาผลผลิต
ปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเทื่อเดียว
เก็บผลผลิตตลอด
ตลอด
ตลอดปี
ตลอดปี
แม่นและก็ทุกปี
เงินรายปีและเป็นเงินก้อนนำ
เป็นเงินก้อนนำ
โอ้
เฮ็ดให้เห็นง่ายๆ
สุดยอด
อยากได้ทองก็ได้ทองเลยเลยปีแรกเลยก็ได้
<laughs> อยากได้รถก็ได้รถ
อยากได้รถก็ได้รถ้
โอ ได้การครับ
ได้มาแล้วได้ละขั้นหนึ่งแล้ว
เสียโชคสุวรรณฟาร์มเฮาสุดยอดจากวักซิดานี่นะหนุ่มเนาะ
แม่นแม่น
พวกนี้ครับพี่น้องครับเอาผลผลิตที่ออกสู่ตลาดณตอนนี้และอนาคตต่อไปเนี่ยเป็นหมากเป็นผลตอนนี้มีอย่างไรครับหนุ่ม
ตอนนี้มีหยังแหน่คือ คือพันธุ์ใดแหน่บ่
ที่ออกสู่ให้พี่น้องไปขยายพันธุ์เป็นบ่
เออก็ก็เป็นพวกเป็นพวก
กิ่งตอนบ่
กิ่งตอนสำหรับพร้อมปลูกเลย
อ่าอ่าครับครับ
กิ่งตอนพร้อมปลูกเลยแต่ว่าคันผู้ใด ต้องการหลายก็ให้สั่งล่วงหน้าแหน่
อ่า
เออเพราะว่าจะได้จะได้ตอนไปทันน่ะนะ
วางแผนให้เนาะ
แม่นเพราะว่ามีคนทยอยทยอยไปมันก็
โอเค
ถ้าอยากได้หลายมันก็บ่ได้หลายนะได้หาต้นสิบต้นจังซี่เออยี่สิบต้นยี่สิบต้นจังซี่ได้อยู่
อ่าอ่า ครับ โอเค
นะเออ
ครับ เอาช่องทางการติดต่อหนุ่มเอ้ย
ก็เข้าไปที่เฟซนั่นละ
ครับ
โชคสุวรรณฟาร์มหรือว่าสวนอัมพวันนั่นแหละครับ
ครับ
มีเพจเพจสวนอัมพวัน
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ หก สอง สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง แปด
แฟนคลับเอฟ
ตลอด
ซี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับติดต่อได้
ติดต่อได้เรื่องหรือว่าจะสอบถามเรื่องการปลูกนี่ก็ได้
โอเค
ให้คำแนะนำได้
หลังไมค์เนาะ
หลังไมค์หลังไมค์
โอเคพาไปลองเยี่ยมชมสวนข่าวๆซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวอัปเดตในช่วง ประมาณเกือบเดือนหนึ่ง สิมาหาใหม่
<laughs> ได้ได้ได้นี่เด้
ครับผมอู้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะสุดยอดดีครับพี่น้องครับอันนี้กิมจูเนาะ
เริ่มแล้วใกล้เลย เออ กิมจูกิม
มันคือโดดเด่นกว่าหมู่แท้
ฮะ <laughs> ห่อก่อนห่อก่อน
<laughs> ฮอก่อนฮอก่อน
อันนี้ลองห่อไปสองลูกลองเบิ่งนี่
สุดยอดดี
นี่ละมันจะออกมาคู่กันจังซี่ล่ะ
โอเค
อืม
อ้าวหนุ่มขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับโชคสุวรรณฟาร์มติดต่อได้ครับแฟนคลับ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ